เรามาดูเรื่องของ OpenAI กันบ้างครับ กลายเป็นหนึ่งในประเด็นร้อน แต่ว่าร้อนแบบเล็กๆนะครับที่มีการพูดถึงในแวดวงของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า artificial intelligence นะครับเพราะเจ้าตลาด OpenAI นี้ได้มีการประกาศแต่งตั้งคนคนนี้ครับพอล นาคาโซเน่นามสกุลฟังก็รู้ว่าน่าจะเป็นอเมริกันญี่ปุ่นนี่แหละครับซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ คนคนนี้เป็นใครครับ เป็นอดีตนะครับหน่วยงานนะครับ NSA สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติ ที่ได้ชื่อนะครับว่าเป็นหน่วยข่าวกรองแห่งชาติในการเก็บรักษาความลับมากมาย ให้เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการบริหารก็คือ Executive Board นะครับการตัดสินใจเอาพอล นาคาโซเน่เข้ามา นักวิเคราะห์นักลงทุนนักพัฒนาผู้ใช้งาน OpenAI หลายคนบอกว่า อดกังขาไม่ได้จริง OpenAI ดูแล้วไม่ค่อย Open เลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเอาคนที่ดูแลด้านความมั่นคงเนี่ยแล้วก็สอดส่องข้อมูลโดยฟังก์ชันของแกเนี่ยมาดูแลตรงนี้ ขณะเดียวกันความกังวลก็มากขึ้นแหละครับ เพราะการแต่งตั้งตรงนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ทาง OpenAI ยกเลิกการทำงานของคณะทำงาน ภายในที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมการใช้ปัญญาประดิษฐ์อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เหมือนกับเอ๊ะมันเป็นตัวชี้วัดในเรื่องของทิศทางการบริหารหรือไม่ อย่างไรก็ตาม OpenAI ชี้แจงนะครับบอกว่านอกเหนือไปจากการเป็นผู้นำองค์กร NSA National Security Agency แล้วเนี่ยพอล นาคาโซเน่คนนี้ยังเป็นหัวหน้ากองบัญชาการไซเบอร์ของสหรัฐ เป็นหน่วยงานความปลอดภัยด้านไซเบอร์ของกระทรวงกลาโหม ดังนั้นการจ้างงานของนาคาโซเน่แสดงให้เห็นนะครับว่าความมุ่งมั่นด้านความปลอดภัย และเน้นย้ำความสำคัญของความปลอดภัยไซเบอร์ ในขณะที่เทคโนโลยี AI มันก็ยังคงเดินหน้าต่อไปครับ นาคาโซเน่กล่าวในแถลงการณ์นะครับบอกว่าการอุทิศของ OpenAI ต่อภารกิจนี้สอดคล้องกับค่านิยม ประสบการณ์ของตัวเอง ในการให้บริการสาธารณะอย่างใกล้ชิดนะครับที่ตั้งตารอที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของ OpenAI เพื่อย้ำว่าปัญญาประดิษฐ์นั้นจะมีความปลอดภัย และเป็นประโยชน์ต่อคนทั่วโลกด้วย อย่างไรก็ตามบรรดานักวิจารณ์นะครับกังวลบอกว่าการทำงานของการจ้างงานของนาคาโซเน่นะครับอาจเป็นตัวสะท้อนนะครับให้เห็นกิจกรรมอื่นๆเกี่ยวข้องมากกว่า เช่นเรื่องของการสอดแนมหรือเปล่า เอ็ดเวิร์ด สโนเดนผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้นะครับว่าก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งบุคคลนะครับที่เอาข้อมูลภายในของสหรัฐไปเปิดเผยนะครับเป็นผู้แจ้งเบาะแสของสหรัฐเกี่ยวกับการรั่วไหลเอกสารจำได้ไหมครับตอนนั้นสโนเดนก็ต้องหนีไปรัสเซียนะครับในปี 2013 พูดในโพสต์บน X นะครับซึ่งตัวเองก็เจ้าตัวยัง active อยู่นะฮะว่าการจ้างนาคาโซเน่เป็นการทรยศต่อสิทธิของทุกคนบนโลกอันนี้ตัวเขาเนี่ยซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยทำงานอยู่ในหน่วยข่าวกรองนะครับลักษณะคล้ายๆกันนี้เนี่ยของสหรัฐอเมริกา และเตือนว่าข้อมูลมหาศาลเลยที่ตกอยู่ภายใต้เงื้อมือของคนไม่กี่คน ที่ไม่อาจรับผิดชอบได้คือความเลวร้ายที่แท้จริง ฝากนี่นะครับ ใครก็ตามที่อยากรู้ว่าเอ็ดเวิร์ด สโนเดนเป็นอย่างไรวิกิลีกส์อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะแต่เป็น 2 กรณีคล้ายคลึงกัน สามารถไปดูได้นะครับ 8 Minute History ทำไว้แล้วจะได้รู้ว่าเขาเอาข้อมูลมาจากไหน และจากการที่คนในเนี่ยเห็นการใช้ข้อมูลรัฐบาลสหรัฐมีข้อวิตกกังวลอะไรบ้าง อย่างไรก็ตามครับทางด้านวุฒิสมาชิกก็คือมาร์ควาร์เนอร์สังกัดพรรคเดโมแครตที่เวอร์จิเนียหัวหน้าคณะกรรมการ Senate Intelligence Committee กลับเห็นว่าการจ้างนาคาโซเน่คือกำไรมหาศาลเพราะไม่มีใครแล้วครับในแวดวงของ Cyber Security ที่ได้รับการเคารพและยกย่องมากเท่ากับพอลนาคาโซเน่คนนี้ ขณะเดียวกันครับความเคลื่อนไหวตรงนี้ยังมีขึ้น หลังจากที่ทาง OpenAI นะครับปลดเลโอโพล อัชเชนเบรเนอร์ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา จากการที่เจ้าตัวเนี่ยแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา ว่าระบบการรักษาความปลอดภัยของ OpenAI นี้ไม่เพียงพออย่างร้ายแรง ที่จะป้องกันการจารกรรม และหลังจากนั้นไม่นานทีมงานนะครับ Super Alignment ของ OpenAI ที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบ AI ที่เข้ากันได้กับความสนใจของมนุษย์ก็โดนยุบไปนะครับอย่างกระทันหัน หลังจากที่นักวิจัยด้านความปลอดภัยที่โดดเด่นที่สุดของบริษัท 2 คนลาออกจากตำแหน่งไป ทางด้านของยานไลเคอร์เป็นหนึ่งในนักวิจัยที่ลาออกจาก OpenAI บอกว่าตัวเองไม่เห็นด้วยกับผู้นำ OpenAI เกี่ยวกับลำดับความสำคัญหลักก็คือ prioritization การจัดลำดับความสำคัญของบริษัทเนี่ยบอกว่าแกไม่เห็นด้วยมาพักหนึ่งแล้ว ทางด้านของอิเลียซุสเคเวอร์เป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ของ OpenAI ที่เริ่มต้นก่อตั้งทีมนะครับการจัดตำแหน่งนี้นะครับกล่าวถึงการลาออกนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับแนวทางเชิงรุกของแซมอัลต์แมนในการพัฒนา AI ที่จะกระตุ้นให้เกิดการต่อสู้แย่งชิงอำนาจอ่ะก็แล้วแต่มุมมองนะครับว่าจะมองกันอย่างไร และลำดับความสำคัญเป็นอย่างไร เพราะแน่นอนว่าการพัฒนาเทคโนโลยีคงจะต้องมีหลากหลายมิติที่เราต้องคำนึงถึงด้วยนะครับ
จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทใหญ่บางแห่งนะคะเขาห้ามพนักงานใช้ตัว GPT ด้วยเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ากังวลใจเรื่องนี้หรือเปล่าเรื่องของตัวความปลอดภัยของข้อมูลนะคะแล้วก็พอมีประเด็นนี้เองก็ถือว่าอาจจะเป็นมิติที่หลายคนถามต่อเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อมโยงระหว่าง OpenAI กับ Apple ในอนาคตนะคะเพราะว่าเท่ากับคนที่ใช้ Apple หรือว่าตัว iPhone iMac ต่างๆเนี่ยกำลังจะถูกส่งข้อมูลมากน้อยแค่ไหนทั้งหมดนี้เดี๋ยวคงต้องตามต่อกันนะคะเพราะว่าในโลกของออนไลน์แล้วก็ในโลกของเทคเองก็คุยเรื่องนี้กันประเด็นใหญ่ทีเดียวนะคะเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัว ChatGPT นับจากนี้ไปค่ะ
นะครับก็ตระหนักเอาไว้ก่อนเขาเรียกว่า only paranoid survive คือคนที่แตกตื่นไปก่อนบางทีอาจจะดูประสาทนะฮะ <laughs> แต่ว่าดูไว้ก็ดีเราจะได้ป้องกันนะครับภยันตรายหากว่ามันจะมีและจู่โจมมาหาพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ